อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้า How to Train Dragon นะครับ หรือว่าเจ้าเขี้ยวกุดนั่นเอง เป็นตัวละครที่อยู่ในการ์ตูน How to Train Dragon นะครับ ออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ทำการใส่หาง ใส่หางเสร็จแล้วก็ทำการใส่ปีก ใส่ปีกให้เสร็จสองข้างครับ แล้วก็เอาเจ้าของครับมานั่งลงไปบนนี้ เปิดสวิตช์ปุ๊บดึงเอาเจ้าของนั่ง โอ้ ดูสิครับอย่างสวยเลย หน้าเจ้าเขี้ยวกุดนี่เหมือนจริงมาก กระพือปีกด้วย สะบัดหางกระพือปีก ว้าว โอเค ดูตัวอื่นกันบ้างครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าไดโนเสาร์แบคิโอซอรัส สวยมาก นี่ก็แรบบิสกระต่าย ตัวนี้ก็คิงคองนี่มีสองตัวเลยนะครับคิงคอง เหลืองและสีแดง ว้าว ตาสีแดงด้วย นี่ก็เจ้าไดโนเสาร์ทีเล็กซ์ ทีเล็ก ว้าว ตอนนี้ก็แพนด้าเป็นแพนด้ารถแพนด้าตีลังกา โอ้ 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 โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย